بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มีอีมานมีความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การพูดคุยกันในเรื่องราวของชีวิตหลังความตายนะครับซึ่งเราได้เคยเกริ่นนำไปในครั้งที่แล้วนะครับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มพูนอีมานความศรัทธาของพวกเราและจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ไปมุ่งหวังหรือยึดติดอยู่กับโลกดุนยานี้แต่เพียงอย่างเดียวเพราะเรารู้นะครับว่าชีวิตของบรรดาบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิม จุดประสงค์และก็เป้าหมายของเขาก็คือในเรื่องของโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยกล่าวเอาไว้ต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนะครับว่า ให้พวกท่านทั้งหลายนั้นจงไปเยี่ยมเยียนสุสานนะครับ ท่านนบีได้กล่าวนะครับว่ากุนตุกอดนะฮัยตุกุมอันซิยาเราะตินกุบูรฉันนั้นได้เคยห้ามพวกท่านในเรื่องของการไปเยี่ยมเยียนสุสานอะลาฟะซูรูฮะ ท่านนบีบอกนะครับว่าดังนั้น ตอนนี้ฉันอนุญาตให้กับพวกท่านแล้ว ซึ่งสาเหตุนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ในช่วงแรกไม่ให้ไปเยี่ยมเยียนสุสานอันเนื่องมาจากว่าอีหม่านการศรัทธาของเขาหรือความรู้ในเรื่องราวของอิสลามนั้นในช่วงแรกๆยังมีน้อยอยู่ ท่านนบีมีความเกรงกลัวนะครับว่าถ้าให้พวกเขาไปเยี่ยมเยียนสุสานก็อาจจะได้รับแนวความคิด หรือแนวความเชื่อของอะลุนกิตาบนะครับทำให้พวกเขาเหล่านั้นบางครั้งเนี่ย ตั้งภาคีหรือมีชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดังนั้นท่านนบีจึงได้ห้าม แต่หลังจากที่ท่านนบีนั้นอพยพมายังเมืองมะดีนะห์พร้อมกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนะครับ ท่านก็ได้อนุญาตอะลาฟะซูรูฮา ท่านก็ได้อนุญาตให้กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านในการที่ไปเยี่ยมเยียนสุสานท่านนบีบอกถึงเหตุผลเอาไว้นะครับว่าฟาอินนะฮาตุซักกิรุมุลอาคิเราะห์ เพื่อที่จะทำให้พวกท่านทั้งหลายนั้น ลำลึกถึงโลกอาคิเราะห์ ลำลึกถึงความตายลำลึกถึงชีวิตที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องประสบหลังจากความตายเพื่อที่จะทำให้หัวใจของพวกท่านเนี่ยนะครับมีความอ่อนโยนลง เพราะเมื่อใดก็ตามแต่ที่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่กับดุนยานะครับอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อยู่กับการแสวงหาปัจจัยยังชีพอยู่กับการขวนขวายให้ได้มาซึ่งตำแหน่งซึ่งหน้าที่นะครับบางครั้งเนี่ยมันทำให้หัวใจของเรานี่กระด้าง พี่น้องลองดูง่ายๆนะครับ สมมติว่าพี่น้องได้ไปทำงานในสถานที่ที่ไม่สถานที่ที่มีพี่น้องมุสลิมของเราอยู่ ทำงานอยู่กับต่างศาสนิก สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของโลกดุนยาจะเป็นในเรื่องของบ้าน จะเป็นในเรื่องของรถยนต์นะครับจะเป็นในเรื่องของผู้หญิงจะเป็นในเรื่องของความเพลิดเพลินต่างๆของโลกดุนยาในเรื่องของการท่องเที่ยว ถามว่าถ้าเราชีวิตของเราอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับบางครั้งเนี่ยทำให้เราหลงลืมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้เราหลงลืม ถึงโลกอาคิเราะห์ทำให้เราหลงลืมถึงความตาย เพราะชีวิตของเราถ้าอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะมุ่งหวัง บางครั้งนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวของพระองค์ ดังนั้นเองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกต่ออุมมะห์ประชาชาติของท่านนะครับว่า ให้รำลึก ถึงความตาย ให้ไปเยี่ยมเยียนสุสานนะครับเพราะเวลาที่เราไปเยี่ยมสุสานเวลาที่เราอยู่กับคนที่ตายไปแล้วเนี่ย จะทำให้เรารู้นะครับว่า สิ่งต่างๆที่เราได้ขวนขวายเนี่ย ในวันที่เราตายในวันที่วิญญาณของเราออกจากร่าง เราไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะครับ มีแต่ร่างพร้อมกับผ้าสีขาว บ้านหลังใหญ่ๆที่เราได้เคยสร้างที่เราได้เคยแสวงหาแต่ เวลาที่เราตายไปแล้วเนี่ย สิ่งที่อยู่กับเราก็เพียงแค่หลุมฝังศพ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งนะครับที่เราจะต้องพูดคุยกันในสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างมากมาย ในเรื่องของฟิตนะตุนกอบรหรืออาซาบุนกอบรการลงโทษในหลุมฝังศพนะครับเป็นสิ่ง ที่เป็นส่วนหนึ่งของอิลมุลฆอยบเป็นสิ่งที่บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องเชื่อ ซึ่งบางครั้งนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ปฏิเสธ ด้วยกับการกล่าวว่าฟิตนะตุนกอบรหรืออาซาบุนกอบร การทดสอบในหลุมฝังศพหรือการลงโทษในหลุมฝังศพนั้นไม่ได้มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับว่าชีวิตของบรรดาบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนนะครับ จะต้องมีหลักใหญ่ๆอยู่2ประการ ประการที่1ก็คือกิตาบุลลอฮ์พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่2ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่ซึ่ง นำสาร ผู้ที่ซึ่งนำวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกล่าวต่อบรรดาอุมมะห์ประชาชาติของท่าน ดังนั้นเองนะครับถ้าวันนี้ชีวิตของเราบอกว่าอยู่กับอัลกุรอานก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้อง ดูถึงหะดีษของท่านหรือการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือคำพูดของบุคคลผู้ที่ปฏิเสธ นั่นก็คือคำพูดนะครับของเหล่าบรรดายะฮูดี ที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับยึด เอาเพียงบางส่วนของกิตาบและละทิ้งในบางส่วนของกิตาบยึดแต่สิ่งที่มันตรงกับอารมณ์ของเขาปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ตรงกับอารมณ์ของพวกเขา แต่เราในฐานะของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมยกตัวอย่างง่ายๆ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับว่าอะกีมุสศอละห์ พวกท่านทั้งหลายจงดำรงในเรื่องราวของการละหมาด แต่พี่น้องลองไปเปิดในอัลกุรอานนะครับ ตั้งแต่ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์จนถึงซูเราะห์อันนัสพี่น้องจะไม่พบ ถึงการกล่าวถึงรูปแบบของการละหมาด พี่น้องจะไม่พบนะครับถึงการรุกัวการสุญูด แต่ทว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มาทำหน้าที่ในการอธิบายในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับพวกเรา ดังนั้นนะครับซอฮีฮุสซุนนะห์หรือซุนนะห์แบบฉบับที่มีการรายงานมาอย่างถูกต้อง จึงเป็นส่วนหนึ่งนะครับของตัชรีอะห์จึงเป็นส่วนหนึ่งของบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม อายะห์กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่ายุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซซาบิต ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความมั่นคง ต่อบรรดาบ่าวของพระองค์นะครับด้วยกับคำพูดที่มั่นคง ฟิลฮายาติดดุนยาในชีวิตของเขาในโลกดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์และในชีวิตของเขาในโลกอาคิเราะห์ บรรดามุฟัสซิรีนหรือบรรดานักอธิบายอัลกุรอานนะครับได้กล่าวว่ากอลุซซาบิต คำพูดที่มั่นคงในโลกดุนยานี้ก็คือคำพูดที่มั่นคงต่อการตอบคำถามของเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ ก็คือขณะที่เราอยู่ในหลุมฝังศพ ส่วนคำพูดที่มั่นคงในอาคิเราะห์ก็คือคำพูดที่มั่นคงต่อการตอบคำถาม ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นจากอายะห์กุรอานอายะห์นี้เองนะครับเหล่าบรรดามุฟัสซิรีนจึงได้กล่าวว่าแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่พูดถึงการลงโทษในหลุมฝังศพด้วยกับคำพูดที่ชัดเจน แต่ด้วยกับอายะห์กุรอานอายะห์นี้ก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนนะครับ ด้วยกับการประกอบในการอธิบายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงการลงโทษในหลุมฝังศพ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราในฐานะบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องรู้นะครับว่า หลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องประสบ ก็คือชีวิตในหลุมฝังศพที่เรียกว่าเป็นชีวิตอาลมุนบารซักชีวิตที่ขัน กั้นขวางระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ เพราะถ้าวันนี้นะครับเราคิดว่าเราตายไปแล้วจบ วันนี้ถ้าเราคิดว่า เราตายไปแล้วเนี่ยจะไม่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาหรือจะไม่ถูกสอบสวนแน่นอนครับเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่าง ไร้ทิศทางเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างสัมมเลเทเมานะครับ แต่นั่นไม่ใช่ทัศนะหรือความคิดของบุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมแต่บุคคลผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องรู้นะครับว่า หลังจากที่เขาตายไปแล้วจะต้องอยู่ในสุสานอยู่ในหลุมฝังศพและในวันกิยามะห์หลังจากการเป่านะครับของอิสรอฟีลการเป่าสังเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะตอบรับ หรือเพื่อที่จะรับกับการสอบสวนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับมีอยู่สองคำนะครับที่อยากจะอธิบาย ให้กับพี่น้องได้เข้าใจก็คือคำว่าฟิตนะตุลกอบรกับคำว่าอาซาบุลกอบรสองคำนี้ แตกต่างกันนะครับ คำว่าฟิตนะตุลกอบรบรรดานักวิชาการได้กล่าวนะครับว่าคำว่าฟิตนะตุลกอบร หรือการทดสอบในหลุมฝังศพนั้นก็คือการที่มุงกัรและก็นากิร ได้มาสอบสวนเขา ขณะที่นอนอยู่ในหลุมฝังศพ ส่วนคำว่าอาซาบุลกอบรหรือการลงโทษในหลุมฝังศพก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการสอบสวนของมุงกัรและก็นากิร นั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเขาผ่าน การสอบสวนของมุงกัรและก็นากิรนะครับเป็นคนดีเนี่ยเขาก็จะได้รับนะอีมุลกอบร ความเมตตา ความสะดวกสบายในหลุมฝังศพซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อไป แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะตอบคำถาม3คำถามของมุงกัรและก็นากิรได้ เขาก็จะประสบกับสิ่งที่เรียกว่าอาซาบุลกอบรหรือการลงโทษในหลุมฝังศพเพราะบางครั้งนะครับ พวกเราหลายๆคนเนี่ยสับสนนึกว่าอาซาบุลกอบรการลงโทษในหลุมฝังศพกับฟิตนะตุลกอบร หรือการทดสอบในหลุมฝังศพเนี่ยเป็นอันเดียวกัน เพราะในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีบอก ถึงลักษณะของบุคคลนะครับ ที่ตายชะฮีด ไม่ว่าจะเป็นชะฮีดฮะกีกีหรือชะฮีดอย่างแท้จริงก็คือผู้ที่เสียชีวิต ในสมรภูมิเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือไม่ว่าจะเป็นชะฮีดอันมายาซีหรือผู้ที่ตายชะฮีดที่ชื่อของเขาคือชะฮีดแต่ตายในสภาพอื่นอย่างเช่น เป็นโรคระบาดตายนะครับหรือ น้ำท่วมตายหรือถูกอาคารทับตายนะครับ บุคคลที่ตายในลักษณะนี้เรียกว่าตายชะฮีดเหมือนกันแต่เป็นชะฮีดมายาซีเป็นชะฮีดที่ชื่อชะฮีดเท่านั้นแต่ไม่ได้รับภาคผลเหมือนกับผู้ที่ตายชะฮีด ฮะกีกีหรือตายชะฮีดอย่างแท้จริง บุคคลผู้ที่ตายชะฮีดมายาซีนะครับ จะรอดพ้น จากฟิตนะตุลกอบร จะรอดพ้นนะครับจากการทดสอบในหลุมฝังศพแต่จะไม่รอดพ้นจากอาดาบุลกอบรถ้าเขา ตายในสภาพของบุคคล ผู้ที่ปฏิเสธหรือฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอิลมุลฆอยบที่เราจะต้องพูดคุยกัน สิ่งที่เราจะพูดคุยกันนะครับในเรื่องของ ชีวิตในหลุมฝังศพนะครับเราจะพูดคุยกันด้วยกับหะดีษของท่านบะรออิบนุลอาซิบนะครับ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านบะรอนะครับเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่ค่อนข้างยาวนะครับ เป็นหะดีษที่ถูกรายงานด้วยกับนักบันทึกหะดีษหลายๆท่าน อย่างเช่นท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับแล้วก็ท่านอิหม่ามอบูดาวูด และบรรดานักวิชาการ ได้บอกว่าหะดีษบทนี้นั้นเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับรวมถึงท่านเชคอัลบานีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ ก็ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านคือหนังสืออะห์กามุลยานาอิสนะครับว่าหะดีษของท่านบะรอนะครับเป็นหะดีษที่ซอฮีห์เป็นหะดีษที่ถูกต้องเป็นหะดีษที่ฮัสซันสามารถที่จะใช้เป็นหลักฐาน ในการยืนยันของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในหลุมฝังศพได้ ท่านบะรอบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับเป็นซอฮาบะห์ที่ได้อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านถือว่าเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะครับที่ร่วมออกสงคราม ร่วมต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านเป็นผู้ที่รายงานหะดีษ อย่างมากมายนะครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้รับการถ่ายทอด มาจนกระทั่งถึงพวกเราและส่วนหนึ่งของหะดีษหรือคำพูดที่ท่านได้รายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือหะดีษบทนี้นะครับ ท่านบะรอได้กล่าวไว้นะครับว่าคอรจนามะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟียานาซะติรอจุลินมินันอันซอร ครั้งหนึ่ง เราได้ออกไปพร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการละหมาดยานาซะห์ ให้กับซอฮาบะห์คนหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากชาวอันซอร ชาวอันซอรก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับที่อาศัยอยู่ที่เมืองมะดีนะห์เพราะคำว่าอันซอรแปลว่าผู้ที่ช่วยเหลือก็คือผู้ที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์ผู้ที่ช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและช่วยเหลือต่อเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่อพยพมาพร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากเมืองมักกะฮ์ เราเรียกผู้ที่อพยพมาจากเมืองมักกะฮ์ว่ามุฮาญิรีนก็คือผู้ที่ อพยพเราเรียกบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์หรือเป็นชาวมะดีนะห์ว่าชาวอันซอรเพราะพวกเขาเหล่านั้นคอยให้ความช่วยเหลือต่อท่านนบีและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่ได้อพยพมากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนั้นนะครับท่านได้กล่าวนะครับว่าฟันตะไฮนาอิลัลกับรี และหลังจากที่ละหมาดเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินมาพร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ ตรงนี้เป็นการบอกนะครับให้พวกเราได้รับทราบถึงความรักของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงความปรารถนาของพวกเขา ที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นแบบฉบับต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนาอิสลามนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศาสนาที่พูดถึงเฉพาะในเรื่องของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าคือในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์แต่เพียงอย่างเดียว แต่ศาสนาอิสลามนะครับครอบคลุม ในทุกๆสิ่งที่เป็นการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ครอบคลุมตั้งแต่การเกิดของมนุษย์ จนกระทั่งวันที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นจะต้องถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เองเนี่ยครับก็เป็นเหล่าบรรดาบุคคล ผู้ที่พยายามที่จะเรียนรู้ผู้ที่พยายามที่จะปฏิบัติและนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาถ่ายทอด ให้กับบุคคลผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาให้ได้รับรู้นะครับ ถึงสิ่งที่เป็นแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาได้เดินมาพร้อมกับท่านนบีนะครับตั้งแต่ การละหมาดจนกระทั่งถึงหลุมฝังศพ วะลัมมายุลฮัด และเมื่อ ศพนั้นนะครับได้ถูกวางอยู่ในหลุมซึ่งลักษณะของหลุมนะครับยุลฮัด ก็คือการขุดเป็นลูกหลุม เวลาที่เราขุดหลุมฝังศพเราจะเห็นนะครับว่าหลุมฝังศพเนี่ยจะถูกขุดด้วยกับสองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คืออัชชัก ก็คือการขุดลงไปตรงๆนะครับการขุดลงไปตรงๆเป็นสี่เหลี่ยมจากนั้นก็เอาศพหรือมายัดเนี่ยวางในหลุม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าการขุดหลุมฝังศพแบบลูกหลุมก็คือขุดลงไปตรงๆก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แซะ ด้านล่างของหลุมอาจจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ เป็นลูกหลุมขึ้นมาแล้วเอาศพเนี่ยนะเอามายึดเนี่ยวาง ในลูกหลุม ซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่านะครับถ้ามองตามหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่ดีกว่าก็คือการขุดแบบลูกหลุมนะครับอันอัฟดอลียะห์ดีกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าการขุดแบบชักจะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไม่ใช่ เพราะบางครั้งนะครับพื้นที่ของแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ ดินของแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน บางครั้งดินบางที่เราไม่สามารถที่จะขุดเป็นลูกหลุมได้ เราก็ขุดแบบชักขุดแบบตรงๆลงไปก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะกระทำได้นะครับ ฟะลัมมายุลฮัดหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาศพ วางในลูกหลุมเนี่ยนะครับ ฟะยะละซะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุสตักบิลันกิบละตะ จากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้นั่งลงนะครับและก็หันหน้าของท่านไปยังทิศกิบละห์ ก็คือหันหน้าของท่านไปยังมักกะฮ์ วะยะลัสนาฮาวละฮูเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับก็ได้นั่งลง ล้อมๆนะครับรอบๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของมารยาทนะครับ ที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์กำลังสอนพวกเราเวลาที่ท่านนบียืนพวกเขาก็ยืนพร้อมกับท่านนบี เวลาที่ท่านนบีนั่งนะครับพวกเขาก็นั่งพร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อต้องการที่จะเรียนรู้ ถึงคำสั่งคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกะอันนะอะลารุอูซินาอัตฏอยรอ ท่านบารอได้กล่าวต่อไปนะครับเหมือนกับบนศีรษะของพวกเราเนี่ยมีนกมาเกาะอยู่ เป็นสิ่งหรือการแสดงออกถึงความนิ่งของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับความรักของพวกเขานะครับ พวกเขาจะไม่พูดคำพูดหนึ่งคำพูดใด เกินหน้าหรือแซงท่านนบีเมื่อท่านนบีพูดพวกเขาจะนิ่ง เมื่อท่านนบีถาม คำตอบของพวกเขาส่วนใหญ่จะตอบว่า วัลอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอาลัมพระองค์อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นที่รู้นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของมารยาท บารอกำลังบอกต่อพวกเรานะครับว่าพวกเรานั่งกันนิ่ง จนกระทั่งเหมือนกับเป็นตอไม้ที่นกสามารถที่จะบินมาเกาะได้ เนื่องจากมารยาทที่พวกเขามีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสต่อไปเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นต่างๆที่มีอยู่ในหะดีษบทนี้สำหรับวันนี้คงจะฝากกับพี่น้องด้วยกับลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน